กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับการรีวิว Amazfit GTR 4 รุ่นใหม่ล่าสุด หลาย ๆ รีวิวที่ผมได้รีวิว Smart Watch หรือ Smart Band ไปนะฮะ มีแต่คนขอพี่ขอ GTR 3 GTR 3 Pro GTS GTS Mini วันนี้ GTR มาแล้วครับ ขอขอบคุณ Amazfit Thailand ครับ โอ้โห ส่ง GTR 4 มาให้ผมเล่น แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังแล้วก็ข้อชอบข้อไม่ชอบเรียงมาเป็นตับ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 เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยพัฒนามาจากเดิมมีเหลี่ยมสันที่มากขึ้นนะครับพัฒนาเรื่องเซ็นเซอร์ PPG เป็นเวอร์ชัน4.0 ตัวเดิมเป็น 3.0 ตัวนี้จะเป็น True LED เลยก็คือสามารถจับได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ติดตามการเต้นหัวใจเนี่ยใกล้เคียงเครื่องมือวัดมืออาชีพเลย ซึ่ง Amazfit เนี่ยมีแต่คนขอมาเพราะอะไรหนึ่งราคาเขาแบบโหเป็นมิตรเต่ามากนะครับ มิตรภาพนั่นเองนะฮะ Amazfit เนี่ยทุกรีวิวจะมีคนขอมาคือเขาเน้นเรื่องเอาการออกกำลังกายเซ็นเซอร์วัดที่แม่นยำมากนะครับแล้วก็ราคาที่เป็นมิตรเต่าวัสดุดี มิตรภาพนั่นแหละฮะแล้ววัสดุดีอะไรพวกนี้นะครับใช้ได้แบบดูดีแล้วก็รองรับทั้ง iOS และ Android ด้วยนะครับและเท่านั้นยังไม่พอครับตัว PPG 4 ก็คือเป็น 4.0 PPG Bio Tracking เนี่ยเขาสามารถที่จะวัดเวลาคุณว่ายน้ำได้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นการกันน้ำ 5ATM เหมือนเดิม มีโหมดออกกำลังกาย 150 โหมดบวกเลยนะครับกีฬากลางแจ้ง weight training สกีปีนเขามีหมดเลย ขับรถยังมีเลยผมเช็คมาแล้วสุดยอดมาก วัสดุยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ คืออลูมิเนียมอลลอยที่แบบค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักที่จะเบานะครับ น้ำหนักสุทธิ 30 กว่ากรัม หน้าปัดเขาบอกว่าเขาเพิ่มมาด้วยนะครับ เป็น 200 รายการบวกแล้วก็มีแอนิเมชันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าโคตรสนุกอันนี้นะครับ แล้วก็ Zepp OS เวอร์ชัน2.0 แล้วนะครับบลูทูธก็ 5.2 ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมาพร้อมดาวเทียมคู่นะครับ ดาวเทียม dual คู่คืออะไร L1 และ L5 นะครับ L1 กับ L5 คืออะไร จริง ๆ แล้วมัน L1 เนี่ยคือระบบดาวเทียมที่ใช้ในพลเรือนนะ L2 ก็จะเป็นกองทัพ ส่วน L5 เนี่ยพัฒนามาจาก L1 อีกทีหนึ่งคือให้ความแม่นยำที่ดีขึ้นนะครับ อะไรพวกนี้พัฒนามาได้ดียิ่งขึ้น ตัวนี้ก็ใช้ทั้ง 2 เลย L1 L5 แล้วก็ 6 GNSS Global Satellite เลยนะครับ ซึ่งระบบการ Navigation พวกนี้ก็จะดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็ 475 มิลลิแอมก็เพิ่มจากเดิม ความสว่างหน้าจอ 1,000 nit สว่าง สู้แสงได้ดีความละเอียดจอคมชัด 466 พิกเซลคูณ 466 พิกเซล หน้าจอ 1.43 เป็น OLED สามารถแสดงผลเป็น Always on Display ได้นะครับ แต่งานใช้งานชีวิตประจำวันผมไม่ได้ Always เพราะว่าผมยกนาฬิกาขึ้นมาดูเอา จุดเด่นตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือสายกลางเลย บางท่านเนี่ยใช้ระบบของ Google ใช่ไหม แต่ว่ามันกินแบตมากเลยอะ2วันเนี่ยก็ไม่พอใช้ แต่ Amazfit เนี่ยคุณอยู่ได้เลยครับ ใช้แบบหนักๆ 7 วัน ใช้แบบธรรมดา 14 วันถึง 20 วันเลย ผมใช้ในได้ 20 วันนะครับ แล้วก็แบบ clock mode ได้ 50 วัน ถ้าใช้ GPS หนักๆก็ได้ 25 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้พลังงานที่ประหยัดมาก แต่ว่าไม่ได้สามารถที่จะโหลดแอปทาง Google โหลดมาเล่น Spotify ดูเบราว์เซอร์ YouTube อะไรพวกนี้จะไม่ใช่อย่างนั้น คือจะเน้นการใช้งานที่เป็นนาฬิกาจริงๆ แล้วก็จับ tracking สุขภาพจริงๆนะครับ แต่ว่าเขาจะโหลดแอปต่างๆได้อย่างเช่นแอป GoPro อะไรพวกนี้เนี่ยผมเลื่อนให้ดูนะฮะ ก็จะมีแอปที่ครอบคลุมเนี่ยไฟฉาย SOS ดัชนีมวลกาย BMI เนี่ยก็โหลดได้นะครับ คุณก็ใส่อายุใส่อะไรเข้าไปก็จะคำนวณมาให้นะครับ เวลาดื่มน้ำก็ add แก้วเข้ามาได้ พวกนี้นี่ผมโหลดมาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มี GoPro เนี่ยเชื่อมต่อ แล้วก็พวกเกมหลบระเบิดไฟฉายดิสโก้เป็นผับอะไรพวกนี้ รายการของลูกน้อยก็คือเราสามารถบันทึกได้ว่าลูกนอนตอนไหนแล้วให้กินนมอะไรไปนี่กันลืมแคลอรี่เนี่ยก็มีมาให้โหลด วันนี้คุณจะเพิ่มคุณกินไข่กินนมกินอะไรเนี่ยคุณคลิกเข้าไปมันก็จะเพิ่มแคลให้ 1 อันใช่ไหมเพิ่มเข้ามาเป็น 170 แคลก็ประมวลไปสำหรับร่างกายผมเนี่ยผมจะลดน้ำหนักให้เหลือ 83 ตอนนี้ 84 ก็จะไปประมวล BMR BMI ใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าแคลอรี่ในแต่ละวันผมได้รับเท่าไหร่ตอนนี้ผมต้องการรับแค่ประมาณไม่เกิน 1,500 ผมก็ต้องดูแล้วผมกินอะไรแล้วผมก็จะมากดเนี่ยให้มันเพิ่มไม่เกิน 1,500 เนี่ยเราก็จะดูได้นะครับเนี่ยมันก็จะโหลดได้พวกเกมพวกนี้โหลดได้นี่ก็คือแอปพลิเคชันที่แอป Zepp ของเขามีให้โหลดผ่านมือถือมันก็จะ sync เข้ามาในนี้แล้วก็ยังสามารถที่จะรับสายสามารถที่จะคุยโทรศัพท์ผ่านตัวเขาได้เพราะเขามีลำโพงในตัวซึ่งลำโพงเสียงค่อนข้างกังวานเสียงดังดีมากนะครับผมให้ลำโพงตัวนี้เท่าที่ผมจับสมาร์ทวอทช์มาผมเทียบกับลำโพงประมาณราคา 11,000 12,000 เนี่ยผมว่าเทียบเท่าได้เลยนะครับไมโครโฟนก็พอใช้ได้นะครับเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยผมลองคุย 4-5 รอบเนี่ยเวลาคุยเราต้องคุยใกล้ๆประมาณเนี้ยเขาจะได้ยินชัดแต่ถ้าเราขับรถอยู่คุยประมาณเนี้ยเขาก็ได้ยินแต่มันจะก้องหน่อยๆก็ถือว่าใช้ได้เรื่องไมโครโฟนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้อันนี้เสียงจากนาฬิกาเหรอครับพี่
ใช่เสียงชัดเสียงชัดปะ
เสียงชัดมากเลยครับผม
เพราะว่าตอนนี้เอาพูดไว้ใกล้ปากไง
แล้วถ้าแบบเป็นระยะปกติล่ะพี่
ระยะปกติก็ประมาณนี้ได้ยินปะ
อุ้ยก็ยังได้ยินชัดอยู่ครับผม
ประมาณ45 เซน
โอเคยังได้ยินชัดอยู่ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบคุณภาพของลำโพงจากเจ้าตัว Amazfit GTR 4 ตัวนี้กันดูนะครับ
สวัสดีครับ นี่คือการทดสอบลำโพงนาฬิกา Amazfit GTR 4 นะครับ มาฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับผม
จุดเด่นที่ 3 ก็คือค่า PAI ครับ PAI คือค่ามวลกายของเราทั้งหมดที่เขาวัดมาเนี่ย อันนี้เขาก็วิจัยมาแบบจริงจังเลยค่า PAI เนี่ย ค่า PAI เท่านี้คือสุขภาพคุณดี ต้องคงความอะไรเท่าไหร่ อัตราการเต้นต้องเดินกี่ก้าวอะไรมันก็จะคำนวณมันเป็นค่า PAI อันนี้คือดีมากๆ เป็นจุดเด่นของ Amazfit เลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 4 ครับ แบตอึดมาก คือแบตอึดจริงๆ ผมใช้ได้ 20 วัน ผมไม่แจ้งเตือนเลย ผมใช้วันหนึ่ง5%เท่านั้น วัดการนอน วัดการเดินอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ข้อที่ 6 ครับ เซ็นเซอร์ต่างๆ ใส่มาดีมาก ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ทั้ง Dual Navigation 6 GNSS Global พวกนี้ใส่มาดี การวัดอัตราต่างๆเนี่ยเขาทำมาดีแล้วก็โหมดการออกกำลังกายเนี่ยสอดคล้องกับเซ็นเซอร์เขาค่อนข้างดีนะครับ ข้อที่ 7 คือนำเข้าไฟล์ GPX ได้ ไฟล์ GPX คือไฟล์ที่เราไป trail run ไปวิ่งรายการต่างๆ ที่เขาจะมีให้โหลดไฟล์แล้วก็เข้านาฬิกาได้ โอเค นี่คือจุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมา มาดูหน้าตาเมนูครับ ใครที่ใช้ Amazfit ก็จะทราบดีครับ ปัดลงก็เป็นเมนูลัดเปอร์เซ็นต์แบตนี่โหมดห้ามรบกวนนี่โหมดนอนหลับกดปุ๊บมันก็จะหรี่แสงจอลงโหมดภาพยนตร์โหมดภาพยนตร์เวลากดปุ๊บตัวนี้ก็จะทำการ dim แสงหน้าจอแล้วถ้าเกิดหน้าจอเราดับไปเราสะบัดขึ้นมาดูมันจะแบบเราสะบัดมากินป๊อปคอร์นเนี่ยหน้าจอเราจะไม่ติด อันนี้เป็นปฏิทินกดดูได้นะครับพอกดเข้าไปนี่ก็มีงานมีอะไรให้ต้องลง อันนี้ผม sync เอาไว้นะครับนี่ลำโพงค่าเสียงโอ้ลำโพงเสียงดี อันนี้ก็คือเปิด always ไว้แต่มันจะกินแบตอันนี้เป็นเซ็นเซอร์การตรวจจับแสงอัตโนมัติซึ่งผมปรับเป็น auto นะครับฉลาดดีเหมือนกันปัดไปอีกทีนึงเป็นไฟฉายล็อกอันนี้หาโทรศัพท์หานาฬิกา รีดน้ำออกนี่มันก็จะส่งเสียง ทั้งหมด5วิ โอเคแล้วก็เข้าให้เช็ดนะครับ Wi-Fi Bluetooth ต่อสามารถต่อหูฟังได้นะครับคุณเก็บเข้ามาในบลูทูธตรงนี้ก็จะต่อหูฟังได้ต่อมือถือก็ฟังเพลงได้แล้วตรงนี้ยังลงเพลงได้อีกเข้าไปที่มือถือแอป Zepp นะครับแล้วก็เข้าไปที่เพลงกดลงเพลงสามารถฟังผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมามีอะไรปัดไปทางซ้ายมันจะแสดงด้านขวาใช่ไหมก็จะมีพวกเนี้ยไอเนี่ยผมชอบมากเลยค่าโดยรวมเขาเนี่ยเขาจะบอกด้วยนะครับกดเข้าไปก็คือวันเนี้ยคุณเดินไปกี่ก้าวใช่ไหมเผาผลาญไขมันเท่าไหร่กี่แคลอรี่การยืนวันเนี้ย5ชั่วโมงคือเขาบอกหมดเลยว่าคุณยืนกี่ชั่วโมงแล้วพอปัดเข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นหน้ารวมเลยดูง่ายๆครับกิโลแคลอรี่ลดเท่าไหร่นะครับอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยอันนี้เดินนั่งขึ้นบันไดแล้วก็ระยะทางที่เราเดินเนี่ยก็จะบอกนะครับการตั้งค่าก็ตั้งได้นะครับการแจ้งเตือนเป้าหมายในแต่ละวันว่ากี่กิโลจริงๆตั้งในมือถือก็ได้ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างชอบปัดไปอันนี้ก็เป็นอัตราการเต้นหัวใจตัวนี้จับแค่5วินาทีก็ติดแล้วนะครับซึ่งรวดเร็วมากบางแบรนด์เนี่ย15วิเนี่ยโหนานตัวนี้5วินาทีกดได้อันนี้ก็คือสภาวะอากาศนะครับกดเข้าไปก็จะได้ดูด้วยนี่บอกสภาพอากาศองศาวันนี้จริงๆแล้วในแอปเขาจะบอกละเอียดนะครับว่าพระอาทิตย์ตกตอนไหนนะครับขึ้นตอนไหนอะไรพวกนี้ปัดมานี่ค่า PI กดเข้ามาได้นะครับการเต้นหัวใจ PI เนี่ยสูงต่ำเนี่ยกี่นาที7นาทีนะครับแทบจะไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายช่วงนี้ตัวนี้ก็สามารถบังคับเพลงได้นะครับลงเพลงเล่นในนี้แล้วก็บังคับผ่าน device ได้อันนี้ผมเพิ่มเข้ามาแต่ละอันเนี่ยสามารถเพิ่มได้หมดปรับเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างวัดชีพจรภายในคลิกเดียวผมเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็อันนี้เป็นบันทึกเสียงแล้วแต่เราจะเพิ่มแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับก็จะไล่ตั้งแต่ท้ายขึ้นบนเหมือนเดิมนะครับแล้วแต่คุณจะปัดไปทางไหนคุณตั้งเมนูไหนไว้ใช้ใกล้ๆคุณก็ปัดไปทางนั้นนะครับพอปัดมาทางซ้ายก็จะเป็นการสรุปให้ว่าคุณนอนไปกี่ชั่วโมงตั้งแต่ 7:25 ถึงบ่ายนะผมนอนเมื่อเช้าไงนี่แล้วก็มีอัตราการสรุปให้ว่าวันนี้คุณวิ่งเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นยังไง PI เป็นยังไงการแจ้งเตือนเท้ามีคนโทรมาไม่ได้รับเลยเนี่ยก็จะแจ้งเตือนเป็นสรุปด้านนี้ก็สามารถปรับแต่งได้หมดเลยตรงนี้คุณจะเพิ่มอะไรเข้าอะไรได้หมดตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ดีชอบ มาด้านล่างเป็นการแจ้งเตือนแจ้งเตือนไลน์อะไรพวกนี้นะครับแอปพลิเคชันแจ้งเตือนตรงนี้หมดสายที่ไม่ได้รับข้อความสามารถตอบกลับได้แต่ตอบกลับเป็นคำที่เราเซตเอาไว้ตัวนี้ไม่สามารถพิมพ์ตอบหรือพูดแล้วก็แปลเป็นอักษรเพื่อพิมพ์ตอบกลับได้แต่ว่าจะเป็นคำ shortcut สั้นๆแบบว่าฉันประชุมอยู่นะฉันไม่ว่างนะเดี๋ยวฉันโทรกลับอะไรเงี้ยคุณก็ตอบกลับได้ไม่ว่าจะเป็นข้อความ Facebook ข้อความ Line นะครับข้อความ SMS ที่เด้งเข้ามาสามารถจิ้มตอบกลับไปได้นะครับมาดูการออกกำลังกายนะครับถ้าเป็นโหมดออกกำลังกายผมสาธิตอันเดียวคือการวิ่งกลางแจ้งปั๊บกดเข้ามาครับคุณกดการตั้งค่าเพิ่มผมบอกเลยว่านี่คือจุดเด่นของ Amazfit GTR 4 คุณสามารถกดเข้ามาเป็นผู้ช่วยออกกำลังกายเป้าหมายในการออกกำลังกายคุณคลิกได้ตามผลลัพธ์ออกกำลังกายตามข้อมูลพวกนี้นะครับแล้วก็การแจ้งเตือนเนี่ยคุณสามารถแจ้งได้ว่าอัตราการเต้นปลอดภัยเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นหอบหืดหายใจไม่ทันเนี่ยเวลาผมวิ่งเนี่ยเกิน188 190เนี่ยมันไม่ทันผมแล้วมันหายใจไม่ทันมันอันตรายแล้วมันจะเริ่มจุกผมก็มาตั้งตรงนี้ว่าเป็นการแจ้งเตือนถ้าเกิดว่าอัตราการเต้นของผมเนี่ยเกิน 188 ครั้งต่อนาทีให้เตือนเลย ผมจะได้ชะลอจะได้หยุดเนี่ยมันเตือนได้หมดช่วงอัตราการเต้นเนี่ยชูได้หมดเลยระยะถ้า1กิโลเมตรแจ้งเตือนเลยว่าโอเคครบ1กิโลคุณจะ custom ก็ได้เนี่ย10กิโล2กิโลเนี่ยผมว่าเนี่ยโอเคมากเลยคือเขาตั้งการแจ้งเตือนได้ค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับอัตราก้าวเร็วสูงสุดเนี่ยก็ตั้งได้หมดเลยพวกนี้นะครับอัตราการก้าวช้าจำนวนสูงสุดจำนวนก้าวเวลาแคลอรี่ถ้า burn ไปเท่าไหร่ให้แจ้งเตือนวันนี้เราอาจจะมีเป้าหมายแค่400 400 เสร็จก็แจ้งเตือนดื่มน้ำทุกๆ30 นาทีเตือนได้หมดการเติมพลังงานกินเจลกินขนมกินอะไรเติมพลังงานเข้าไปนับรอบอัตโนมัติก็มีตั้งให้หมดหยุดเวลา pressure เสมือนผู้ช่วยความถี่ช่วงเท้านะครับเปิด SPM 180 นี่ก็ตั้งได้นะครับความถี่การแจ้งเตือนทุก 4 ก้าวก็เปิดได้หมดทุกอย่างคือค่อนข้างจะดีนะครับการฝึกสลับเป็นเบาเนี่ยก็มีให้นะครับเนี่ยการฝึก 2.0 นาทีอะไรเนี่ย
Start workout.
ก็การฝึกก็นับถอยหลังนะครับนี่ในหน้าปัดมันก็จะมีการเล่นเกมทัดออกมาก็จะมีการสิ้นสุดการข้ามสิ้นสุดอ่ะสิ้นสุดปุ๊บสิ่งที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งคือ GTR 4 เนี่ยสามารถตั้งได้ 24 ชั่วโมงเลยว่าคุณจะตั้งอะไรวัดทุกกี่นาที เข้ามาที่แอปพลิเคชันใช่ไหมกดโปรไฟล์ Amazfit 4 แล้วก็ตรวจสอบสุขภาพ คุณจะมาตั้งได้หมดเลยมอนิเตอร์การเต้นหัวใจเนี่ยคุณจะตั้งเป็นถี่ก็ได้ ใครที่หัวใจเต้นแบบไม่สม่ำเสมอแล้วเต้นเร็วเต้นอะไรเนี่ยกลัวที่จะแบบเกินขีดจำกัดเกินไปคุณตั้งทุก 1 นาทีก็ได้ ตัวนี้มันก็จะใช้แบตที่มากขึ้นของผมทุก 10 นาทีหรือ 30 นาทีปิดใช้งานก็ได้ถ้าเกิดคนยังแข็งแรงอยู่ปิดใช้งานแบตมันก็จะเพิ่มขึ้นทุก 1 นาทีสิเขาจะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันอันตรายแล้วนะคุณก็ต้องมาตั้งได้ว่ากี่ครั้งต่อนาทีตั้งได้หมดเลยนะครับมันก็จะวัดอัตโนมัติให้ของผมเป็น 30 นาทีแล้วกันนะตรวจวัดอัตราการเต้นหัวใจที่ใช้งานอยู่ก็ติ๊กหรือปิดก็ได้นะครับระบบช่วยติดตามการนอนหลับติ๊กการติดตามคุณภาพหายใจขณะนอนหลับเนี่ยปกติเนี่ยมันปิดอยู่ผมก็มาเปิดนะครับเขาก็จะวัดให้ว่าใน 1 นาทีคุณหายใจเท่าไหร่มันต่ำหรือมันอยู่ในระดับปกติหรือสูงนะครับตัวนี้มาดูได้ความเครียดเนี่ยวัดทุกกี่นาทีอ่ะวัดทุก 5 นาทีการแจ้งเตือนความเครียดก็เตือนได้นะครับตรวจวัดออกซิเจนในเลือดอัตโนมัติก็คลิกเข้ามาตัวนี้ก็ปรับได้แบบละเอียดเลยการตั้งค่านาฬิกานี่ที่บอกว่ามันปรับได้ทุกอย่างความสว่างการสั่นนะครับการออกกำลังกาย ผมตั้งเป็นความถูกต้องก็คือใช้ GPS ย่านความถี่สูงดาวเทียมทั้งหมดเลยที่จับได้เลยนะครับถ้าตั้งเป็นสมดุลเขาจะบอกว่าใช้ GPS กับ BDS หรือว่าประหยัดพลังงานเนี่ยจะใช้ GPS อย่างเดียวนะครับแล้วก็กำหนดเองเนี่ยคุณสามารถกำหนดได้นะครับว่าคุณจะใช้ย่านดาวเทียมเป็นย่านคู่ย่านถี่ย่านอะไรเนี่ยจับได้แต่ผมก็เน้นความถูกต้องนี่ default เขาเซตมาแบบนี้นะครับคุณก็ปรับ GPS ได้คือมันปรับได้หมดเลยหมดการนอนหลับเนี่ยจะปรับระยะเวลาถึงระยะเวลาไหนก็ได้นะครับเนี่ยกดปุ่มค้างไว้ที่ผมบอกอ่ะจะเป็นโหมดไหนทำได้หมดเลยกดปุ่มบนค้างไว้ก็คือปุ่มนี้กดปุ่มล่างค้างไว้คือปุ่มนี้คุณเซตได้หมดเลยแก้ไขแอปเข้าด่วนแก้ได้หมดทุกอย่างเลยอย่างที่ผมบอกในนาฬิกาเขาอ่ะจะเอาแอปไหนเข้าแอปไหนออกแอปไหนเด่นดึงขึ้นมาได้หมดทุกอย่างคือปรับแบบโคตรละเอียดมันละเอียดมากครับคุณผู้ชมหน้าแรกก็จะมีการนับจำนวนก้าวนะครับระยะการนอนหลับนี่คุณคลิกเข้ามาถ้าคุณกดตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะให้ดูแบบละเอียดเลยตัวนี้เป็น REM ก็คือแบบหลับฝันนะครับหลับตื้นหลับลึกเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับอัตราการหายใจสีเขียวสีแดงเป็นอัตราการเต้นตึงๆโต๊ะตึงไม่ใช่ เขาก็จะบอกว่าตื่นอัตราการเต้นเท่าไหร่เพิ่มเติมเนี่ยอัตราการหายใจ 13 ครั้งต่อนาทีเขาบอกอ่อนนะครับค่า PAI ค่าวัดอัตราการเต้น ตัวนี้เนี่ยเป็นประวัติการออกกำลังกายคุณมาคลิกได้นี่เราเดินไปเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าดาวเทียมมันค่อนข้างจะแม่นมากครับผมจับในอาคารด้วยนะรอประมาณ 10 วินาทีจับติดขึ้นเขียวปุ๊บคุณก็กดปุ่มสตาร์ทก็นั่นแหละมันจับได้ประมาณ 10 วิในอาคารอะเร็วเนี่ยแล้วแม่นด้วยนะครับเดินไปตรงเนี้ยใช่เลยเส้นทางที่ผมเดินก็มาดูได้ว่าเราเดินไปทางไหน ดาวเทียมเขาจะจับนะครับแล้วก็ที่สำคัญหน้าปัดเขามีเยอะมากเขาบอก 200 แบบบวก แต่ที่ผมโหลดมาครับผมโหลดตัวนี้มาคุณใช้ง่ายๆโหลดแอป Zepp มาใช่ไหม หน้าปัดโคตรหนุกผมบอกเลยโปรไฟล์เข้าไป GTR 4 ครับ ตรงนี้คุณเข้าไปที่ร้านค้าหน้าปัดนาฬิกา สิ่งที่ผมโหลดมาเนี่ยคือหน้าปัดจะมีทุกแบบแบบที่คุณใช้ คุณจะใช้แบบเป็นแนวทันสมัยเนี่ยเป็นแนว Animated Watch Face ก็คือมีเกมให้เล่นไปด้วยเนี่ยฟรีสไตล์ก็เป็นแนวเนี้ยแนว Colorful แนวอะไรเนี่ยลายลายไทยลายอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย Official Built-in พวกนี้ก็จะปรับได้บ้าง ปรับค่าก้าวค่าแบตเตอรี่อะไรได้แค่นี้นะครับ ต้องบอกว่า Watch Face ของเขามัน config ไม่ได้เยอะ แต่ว่าแบบนาฬิกามีให้เลือกโคตรเยอะ ผมจะเปลี่ยนให้คุณดูสักหนึ่งอัน หน้าปัดนาฬิกานะครับ ผมเปลี่ยนในมือถือดีกว่า เวลาเรา sync แล้วเนี่ยมันจะโหลดเข้ามาในมือถือนะครับปึ๊บกดค้างครับ คุณเลื่อนไป คุณมาดูนาฬิกาพวกนี้มันจะไม่มีให้ config แล้วนะ เพราะว่ามันตายตัวแล้ว หน้าปัดนี้ทำอะไรได้ คลิกสตาร์ทครับ เนี่ยมันจะมีเล่นเกมได้ 3 2 1 เล่นอะไร นี่แตะแตะอะไรเงี้ยนะครับ เล่นเกมเวลาว่างเนี่ย โคตรกวนอะแต่ว่าเขาจะขึ้นมาเตือนเลยนะว่า พวกนี้มันเป็นแอนิเมชันเนาะ แล้วมันก็จะกินแบตกว่าปกติ ซึ่งไม่ซีเรียสผมเอาออกดีกว่า ตายฮะ โอเค กับฟังก์ชันเยอะราคาคุ้ม แล้วก็เป็นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกครับ คุณพลาดไม่ได้กับ Amazfit GTR 4 สำหรับวันนี้ผมและ Amazfit GTR 4 ต้องขอลากันไปก่อน เพราะผมจะไปวิ่งกันแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Mr. Saxo Beat makes me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, make me move like a freak.